เอ้า <laughs> กล้องอัดแล้วเด้อค่ะนี่ ว่าแต่ตั้งบ่ว่ากำลังอันนั้นอะ มาค่ะ แบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ อ่ะ บ่แม่นเบี้ยวบ่ค่ะ เบิ่ง จับอัน เบิ่งลมมา สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan อันตอนเช้าๆทางยุโรปค่ะ มาค่ะ อยู่นำสวนหลังเฮือน อากาศดีดีค่ะตอนนี้ แต่ว่าอัน ถ้าลมมาก็เย็นเย็นนิดนึงค่ะ แต่ว่าเป็นอากาศที่ว่านั่งสบายมีแฮง มา อุปกรณ์ประจำเฮือนเอื้อยนะคะนี่ กาแฟดำเนาะค่ะเนาะ กาแฟดำหอมๆ ตอนเช้าทางยุโรปจ้า สดชื่นค่ะ หอมขนาดเลย ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ ฟังเสียงพี่นกร้องเพลงให้ฟัง ลมพัดเย็นๆ แดดอุ่นๆ ค่ะ ฟังเสียงลมพัดเด้อ มา กับกาแฟหอมๆ อุ่นๆ เนาะค่ะเนาะ ชื่นใจจ้า สุดยอดเลย เบิ่งดอกไม้กำลังบาน ดอกกุหลาบเป็นพวงอยู่ค่ะนี่ หม่องนั่งนี่ เต็มเลยข้างหน้า ดอกกุหลาบ ดอกเตอค่ะ ดอกบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นดอกชบาเนาะค่ะ แต่มันเป็นสีม่วงเนาะค่ะ อยู่นำเฮือนเอื้อยนี่ กำลังนะออกค่ะ กำลังนะออกอัน เป็นยอดอ่อนๆ แล้วก็ออกจีก็เป็นพวงแล้วค่ะ เต็มแล้วค่ะนี่ สอนดอกกุหลาบเนาะค่ะ ดอกกุหลาบ ดอกใหญ่ ดอกน้อย ดอกพวง มีหมด บานก็สีงามเนาะค่ะนะ สดชื่น กุหลาบอยู่นำเฮือนเนี่ยมันมีสีแต่สีชมพู แล้วก็สีแดงค่ะ แล้วก็สีขาว ชมพู แดง ขาวเนาะ มีเท่านี้บ่เนาะค่ะเนาะ กุหลาบก็แฮ่งตัดแฮ่งออกค่ะ ตัดพันคู่ปีเด้อค่ะ ตัดลงสั้นเลย มันนี่ขึ้นมาอีกก็ยาวเป็นนั้นเมตรกว่าแล้วค่ะ แป๊บเดียวนึง กิ่งพันนักเอ้ยตุ๊กตาเย็นน่ะเอาอัน เชือกมามัดเถอะมันขึ้นไปอันมัดเสื้อกับต้นไม้น้อยหรอกค่ะ คำศัพท์พันสิโน้มมาแบบนี้เนาะค่ะโน้มแล้วแบบเวลาเฮาย่างแล้วมันบ่สะดวกมันเพราะมันมีหนาม อันนี้ก็ต้นไม้ในบ้านเนาะค่ะต้นเฟิร์มค่ะบ้าติโท บ่ได้เบิ่งสองมือขึ้น เป็นอันศอกเลยค่ะ ขึ้นไหวก็น่าต้นเฟิร์ม ต้นเฟิร์มนี่ก็คือมีหลายบ่ได้ค่ะเพราะสวนน้อย เฟิร์มนี่พันนั้นไปเร็วเด้อค่ะขยายแป๊บเดียว ถ้าบ่รักษานี่ เต็มสวนค่ะน้ำเหือนเอ้ยนี่ต้องดึงออกแฟนเอ้ยนี่ก็ชอบมา คำเห็นอันอยู่นำต้นเฟิร์มมันออกไปทาง อื่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิดึงออกเพิ่นก็เอา อันเติมมาเคี่ยๆลากให้มันออก มันขยายเร็วเนาะค่ะเนาะพืชพันธุ์ขยายเร็ว อันนี้ก็5-6ต้นเบียค่ะเอ้ยเย็นน่ะได้ลกทิ่มเด้อค่ะนี่ เคยปล่อยพันธุ์ไว้อยู่ค่ะสมัยหันปล่อยไว้แล้วทีนี้ มันขึ้นหลายๆแล้วสวนเอาพันน้อยเนาะค่ะเนาะสวนน้อยแล้วมันเต็มไปหมดสิค่ะเอ้ยก็เลยบ่ค่อยเอาอันเอาไว้อย่างละต้นสองต้นสินี่ก็ พอดีค่ะเอ้ยว่า เอ้าแดดเข้าอันก้อนเมฆไป มื้อนี้อันบ่ได้ไปเรือค่ะมื้อนี้มื้อวานนี้ไปเรือหมดมื้อเด้อค่ะเอ้ยก็ได้ ไปเรืออันไปท่าเรือสิค่ะมื้อนี้แล้วพากันหยุด แฟนเอ้ยพันมีธุระน่ะไปหาหมู่พันก็ไปแล้วล่ะค่ะมื้อเช้านี่ จักประมาณชั่วโมงพันก็กลับมา ก็เลยหยุดบ่ได้ไปอันท่าเรือกัน เมื่อวานนี้ไปสองท่าเรือค่ะเอ้ย ตุ๊กตาก็เล่าให้ฟังอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่า มันบ่แม่นว่าน่ะมันลง detail เยอะเนาะค่ะเนาะบ่ลงอัน detail เยอะมันก็ บ่ใช่ที่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาทำคลิปแบบทั่วๆไปว่างั้นน่ะเอ้ยก็เล่าให้ฟังเป็นบางอย่างเด้อค่ะจนเพราะว่าเจ้าบ่เคยเว้าบ่ค่ะเว้าค่ะเว้านำคลิปสั้นแด่เนาะค่ะเนาะแล้วก็ นิดๆหน่อยๆเพราะว่ามันบางคนเพิ่นก็บ่ได้สนใจเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาทำคลิปกินกาแฟก็เอาเรื่องมาเว้าสู่กันฟังนิดๆหน่อยๆเรื่องของตัวเองแด่เนาะค่ะเนาะเรื่องอัน ของแฟนแด่เรื่องชีวิตครอบครัวแด่เนาะค่ะเนาะชีวิตรักวิถีอัน ความเป็นอยู่เนาะค่ะเนาะการกินการอยู่อันแต่เอ้ยก็ลงตามสไตล์เอ้ยเนี่ยบ่ค่ะแต่ว่าบางครั้งก็บ่แม่นว่าน่ะเอ็ดเป็นอัน ทุกอย่างตรงเป๊ะไปหมดก็เอ็ดบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นโลกสังคมมัน การสื่อสารว่างั้นเถอะปะเฮาก็เว้าที่มันเป็นความจริงแล้วก็ ง่ายๆเนาะค่ะเนาะเข้าใจง่ายๆอันนี้มัน สำหรับเอ้ยตุ๊กตาเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นว่าเอ้ยไปเอาอันตะเลอมาอันเว้าอัน บ้านเฮาเพราะว่าแต่ไล่มักไม้บ่ บ่ค่ะ อันนี้เว้าแต่ความมันที่มันเป็นตัวจริงเนาะ แล้วเฮาก็แล้วไปเนาะค่ะเนาะ ก็เมื่อวานนี้ไปสองท่าเรือค่ะ ไปท่าเรือเก่า ไปพันหมู่พันโทเขา บ่อยากเฮอกลับ เฮอท่าเพิ่น เพิ่นอุตส่าห์ขี่รถมา มานะกินกาแฟกับเธอเอ้ย เอ้ยตุ๊กตากับแฟน ก็เลยพากันท่าค่ะ ท่าหมู่ก็เหิงอยู่เด้อค่ะ เพราะว่า ก็แต่ว่าอันท่าก็มีหมู่อยู่นำท่าเรือมันก็เยอะเนาะค่ะเนาะ เพื่อนเก่าเฮาอะนะคะ ที่เพิ่นเคยจอดเรือนำกัน ก็มาคุยกันกินกาแฟกันค่ะ ก็ท่าก็จนได้พ้อกันก็ 11 โมงครึ่งค่ะ เอ้ยออกจากท่าเรือเก่า เพียงได้ไปฮอดท่าเรือใหม่ก็ตีสักบ่าย 2 เที่ยงกว่าๆเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็บ่ไกลกันปานเลย แต่ว่ามันขับรถไปอีกทางหนึ่งซื่อค่ะ ก็ประมาณเที่ยง 15 สินี่ค่ะ ก็ได้เห็นหมู่ก็ได้คุยกัน ก็เพิ่นอยากเห็นค่ะ เรื่องของเรื่องนี่ เพิ่นบ่เฮอออกก่อน <laughs> บ่ได้ เพิ่นบอกค่ะ ถ้าเธอกลับก่อนนี่เฮาสิโกรธขนาด เพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็น <laughs> เอ้ยตุ๊กตาคืออยากหัว อยากหัว แฟนว่าจ่มปานหมีกินผึ้งค่ะ เอ้า มันอยากเห็นแต่เลยตอนนี้ เพิ่นว่า <laughs> เฮามีธุระ แต่ก็เอ้ยก็เลยบอก เอ้า มาแล้วได้มาแล้วเนาะค่ะเนาะ เพื่อได้มาก็เลยท่ากัน ก็ได้เจอกัน ก็ม่วนค่ะ เพิ่นก็มา เอ้ยก็ไปท่านั่งกินกาแฟอยู่นำมันร้านอาหารของท่าเรือ วันนี้มันอยากเหิง เอ้ยก็เลยกลับเข้าไปเรือนาดี ไปอันนั้นนี่เพิ่นก็เลยไปกับแฟนเอ้ยเด้อค่ะ ไปหา ไปสวัสดี <laughs> ก็ดีใจที่ได้พ้อกันค่ะ